โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้นะครับเราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์หรือว่าเกม Happy Dummy นะครับคนดูก็เป็นการหาเงินเข้า True Money Wallet และก็หาเงินเติมเกมนะครับผ่านเกมตัวนี้เลยนะครับ Happy Dummy และสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็มีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับดาวน์โหลดฟรีนะครับเล่นฟรีนะครับและใครที่ดาวน์โหลดมาครั้งแรกก็จะหน้าประมาณนี้ครับ และวันนี้อยู่กับ EP หก ด้วยนะครับผมจะมาสอนหา coin นะครับแล้วก็วิธีการหา coin หายังไงนะครับแล้วก็มาแลกบัตรทรูเหมือนเดิมนะครับอ่ะใครดาวน์โหลดมาครั้งแรกเนาะสำหรับใครที่เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับผมจะล็อกอินผ่าน Facebook นะครับหรือว่าใครอยากล็อกอินผ่านทางไหนก็ได้นะครับส่วนผมล็อกอินผ่าน Facebook นะครับโอเคครับคนดูหลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะบอกว่ามีผู้เล่นจำนวนสิบสองจำกัดรหัสของคุณนะครับคุณจะได้ แปดพันสี่ร้อย coin นะครับเห็นปะผมได้มาอีกแล้ว แปดพันสี่ร้อย coin นะครับคนดูง่ายนะครับแล้วก็อุ้ยเมื่อกี้เนี่ยแลกบัตร ที เอ็ม เสร็จนะครับที่ผมแลกบัตร ที เอ็ม ไปใน EP ก่อนๆนะครับมันก็ขึ้นนะครับแต่ว่าผมกดยกเลิกไปแล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับตอนนี้คือผมมี coin อยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน หกหมื่นแปดพัน coin นะครับก็ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแลกให้ดูด้วยนะครับขอปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะครับเสียงเพลงกดเข้าไปตรงแลกตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อทำการแลกนะครับผมจะแลกให้ท่านผู้ชมดูนะครับวิธีการแลกของผมนะครับซึ่งใน EP ล่าสุดผมก็แลกเหมือนกันนะครับที่ผมให้เอาอยู่ตรงเนี้ยตรงบันทึกเนี่ยเห็นปะ EP ตรงนี้ผมได้เติมเข้าบัตรทรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดคำว่าแลกบัตร ที เอ็ม นะครับปุ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนลงมามีราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับใช้ coin อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin นะครับสามร้อย บาทใช้อยู่ สามหมื่น coin ห้าร้อย บาทใช้อยู่ ห้าหมื่น coin และ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเหลือหนึ่งใบครับคนดูผมจะแลกเนาะเดี๋ยวผมแลกไม่ทันนะครับกดยืนยันเพื่อทำการแลกมันก็จะบอกว่ายินดีด้วยส่งคำขอเสร็จแล้ว True Money จะถูกส่งภายในหนึ่งถึงสามวันนะครับเรียบร้อยแล้วครับลองรีหน้าเว็บดูนะครับเห็นปะ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับเงินเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วจ้าหลังจากที่เราแลกแล้วเราก็รอวันหนึ่งนะครับเงินก็จะเข้านะครับหรือว่ารอพรุ่งนี้ครับเงินก็จะเข้าบัตร ที เอ็ม ก็จะเข้าหลังจากรอพรุ่งนี้เราก็มาเอาตรงบันทึกตรงนี้นะครับรหัสสิบสี่หลักตรงนี้เนี่ยสี่หลักตรงนี้เนี่ยไปเติมเกมก็ได้เติมเข้า True Money Wallet ก็ได้ส่วนผมจะเติมเข้า True Money Wallet นะครับพอดูใครที่อยากรู้วิธีการเติมเข้า True Money Wallet ก็กดลิงก์ตรงใต้ description นะครับก็จะเห็นเลยนะครับหลังจากที่เราแลกไปแล้วปุ๊บเห็นปะคนดูมันก็จะหัก coin ของเรานะครับจาก หนึ่งแสนเหลือ หกหมื่น นะครับคนดูเห็นปะ EP นี้เป็น EP สุดท้ายที่ผมจะแลกแล้วมั้งเพราะว่า coin หมดแล้วนะครับ coin ไม่เพิ่มเลยครับโอเคครับคนดูหลังจากที่เราแลกเสร็จอะไรเสร็จนะครับก็วิธีการหา coin เลยทีนี้มาดูวิธีการหา coin เลยวิธีการหา coin ง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยคือแนะนำเพื่อนนะครับโดยให้เพื่อนกดลิงก์ของเรานะครับคนดูเพื่อนดาวน์โหลดเราก็จะได้ coin นะครับอ่ะหรือว่าง่ายๆหรือว่าใช้วิธีนี้ก็ได้วิธีที่ผมทำบ่อยนะครับก็คือวิธีการ ให้เพื่อนใส่รหัสโค้ดของเรานะครับ คนที่ถูกใส่จะได้รับ สามร้อย coin และให้เพื่อน login เล่นอีก สิบ มือวันถัดไปจะได้อีก เจ็ดร้อย coin รวมกันก็เป็น หนึ่งพัน coin วิธีการใส่ coin ตามนี้ครับ ให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่า free coin หรือว่าเลขบวกตรงนี้ แล้วเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้กดคำว่าผูก และเด้งเข้ามาอยู่หน้านี้ให้ทำการใส่รหัสโค้ดก็คือ JHRC ห้าเจ็ดสอง ครับ คนที่ถูกใส่ก็จะได้รับ สามร้อย coin และให้เพื่อน login เล่นอีก สิบ มือวันถัดไปก็จะได้อีก เจ็ดร้อย coin รวมกันก็เป็น หนึ่งพัน coin ใครมีรหัสโค้ดของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้ ใครใส่ของผมก็ขอบคุณครับ โอเคครับคุณดูและหลังจากนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นภารกิจนะครับ ภารกิจตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นปะก็จะมีภารกิจให้ coin รายวันวันละห้าสิบ coin รายสัปดาห์วันละร้อยยี่เห็นปะผมได้มาอีกแล้วเนี่ยสามร้อย coin เนี่ยเห็นปะง่าย กดรับ coin เพิ่มอีกแล้วนะครับ <laughs> วิธีการรับ coin ก็ง่ายๆเหมือนที่ผมทำนั่นแหละครับคนดูก็ภารกิจตรงนี้นะครับ อธิบายยังไม่เสร็จนะครับรายสัปดาห์วันละร้อยยี่สัปดาห์ละร้อยยี่แล้วก็รายวันวันละห้าสิบ coin รวมกันก็นับเอานะครับ วันหนึ่งห้าสิบ coin เจ็ดวันได้เท่าไหร่แล้วก็มาคูณอีกง่ายนะครับ วิธีการหา coin เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละครับคนดู และถัดมาก็จะเป็นการจัดอันดับ การจัดอันดับเนี่ยยังจะมาเร็วๆนี้ยังไม่ยังไม่เพิ่มนะครับ และถัดมาก็จะเป็นการเล่นนะครับในโหมดทุกๆโหมดเนี่ยสามารถรับ coin ได้หมดนะครับ ทุกๆโหมดเนี่ยเห็นปะพวกนี้เนี่ยแจก coin แจกอะไรเนี่ยมาเล่นได้นะครับ ผมก็อธิบายคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ และใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้บอกไม่เยอะครับคนดูใครที่อยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมอธิบายอีกเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ